มาลูกมา
โอ้ย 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 ก็ไม่มีสิทธิ์เพราะฉันมีค่าไม่ถึงยี่สิบเอ้าพระ เห็นยัง
เออ
เห็นยัง
พ่อก็ ใส่เอากุ้งแม่ละพ่อได้เผากินจักสองสามตัวแม่กุ้งมันเริ่มใหญ่แล้ว
เธอกุ้ง โอ้ยเป็นบ้าหมดโบ้ไปหลาย ส่งคือเลยเถอะ
เอาอีหล่าพากันมาอย่าง
เอาก็มาเบิ่งคนเก่งเนาะ
เอาพ่อก็ใส่เอากุ้งอีหลี
บ่ได้ว่าสิมาหาเด้เดี๋ยวนี้
มาเบิ่งคนขี่คุยเลยนี่
ขี่คุยยังไงนี่เด้มองแม่นี่แม่นี่แม่มองแม่
จะใช้มองในสา
เออเอากุ้ง
ไม่ได้ไปถึงนี่เลยมันนี่
เอากุ้งมันหลายขึ้นอย่างนี้กุ้งมันเริ่มหลายแล้ว
โอ้ยเว้าเป็นบรรยายไปแล้วเนาะเว้าเรื่อยๆ
เอา
พอปะพอปะ
เนาะคนเนาะ
พายพายเรียกพอเนี่ย
ให้คอยอีก
เออ
โอ้ยมันจะบ่ได้กินนะ
โอ้ ยกล้วยเตะปุ่นอ่ะถ้าไม่ได้กินเลยนะ
โอ้ยโอ้ย
ถือตัวไอ้
มา
เอาไปถอดผ้าก่อน โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไว้ ใส่มันคือบ่เย็นนี่
คือเอาปากกาขึ้นก่อน
มันจะบ่ควมดิ
ค่อยๆ
เป็นแต่ได้บ่โอ้ยโตหนักกันเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว ก้าวได้ดี ก้าวได้ดีเออ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพึ่งจะพึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะพึ่ง เออ เดี๋ยว ล้างก่อนอุ้ยนั่น ล้างทางพุ่นหันไปพุ่นหันน้ำไปพุ่นเออเดี๋ยวเอา
พวกคือเลยมับเลย
ขึ้นเลยเจ้า
จับไปเด้อ
เอ้ยคนจับไปยก
น้ำหนักมันจะได้ซ้ำกัน
จับไปเด้อ
เออ โอ้ย
น้ำเขา
ไปไปลูก
ไหนละอ่ะ
มา มาเร็วๆเรียกอีปูง
เอาไป ข้างหลังมันคือขวาว
บักลายอันควายๆนี่แม่ตัวไหนมันนั่นนี่ ปีนมานี่มาลูก มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาลูกมา
โอ้ย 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 จะเด็กสั่นอุ้ยเขาบอกว่ามันดีความ
น้ำมันเขา
โอ้ย
ท่านพยายามซ้ำบักภาคมึงเอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เอามึงมานี่
เออ
ไม่น้ำลึก
มึงมึง มึงมาจับเลี้ยให้พอ ถ้ามึงได้จมแล้วมึงมาจับเลี้ยให้พอ
โอ้ยหน่อจะได้ตัวกันล่องน้ำคักเว้ย
ตัวจังไหน เอาจับไปพอเดี๋ยวพอขึ้นมึงลอยตามก้นเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่เลย
โอ้ยผีบ้ายิ่งคุยอีหลีเจ้า
คุยยังไง
เอา
เอากุ้งเนาะมาดันมาลูก
เอาไปเดี๋ยวข่อยร้อยเอาก็ได้
พี่พี่มอง บอกมึงเลยคอยลอยอัน
ลอยไปหมดเลย
กันละ
จับเอง
อยู่ไม่พ้นอยู่ไม่พ้น
ข่อยจะร้อยไปเนี่ย
นี่มา
เอา
อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ไป
พี่น้อง
อยู่ไปก่อนค่ะ
มาอย่าไม่
ใส่กุ้ง
อู้ปลาวะ
ปาเก่ง
เฮ้ยปลาเข็งนี่วะ
ถือปลาพี่น้อง เด็ดปลาครับนะมา มาลูกค่อยๆอันอัน อันนี้มาลูก
เอาออกที่น่ะ
พุ่นเถือกเราพี่น้องมึงว่าพอตัวเป็นยังไงเดี๋ยวเอาไว้ก่อนลูกมาเอากุ้งก่อนนานเป็นยังไงอู้สองตัวเลยลูกเห็นปะเสียพอไปแล้วนะ มึงเสียไป
เสียเสียเสีย
มามาพุ่นพี่น้องอีกตัวหนึ่งครับติดแล้วโอ้
โอ้ย
มา
แล้วบอกลืม
มา อุ้ย ผมบอกมึงดันมาไหม
เสีย
อุ้ยอุ้ยมึงดันออกไหมวะมองกูขาดแล้วไว้บอกภาคมึงเอ้ยมึงดันออกห่วย
จมน้ำ
อุ้ย อุ้ย
เอาเอา
บักนี่ไหมมึงยังไม่เห็นเหรียญนี่ยังดูนี่
เอา เอา
จับดีๆนิ่งๆ
นิ่งนะนี่
ห่วย มึงพี่น้องนี่ครับมีแต่ตัวใหญ่เลย
อีหลารอดกินเลยนะกุ้งโอ้ดีใจเด้เอ๊ะเดี๋ยวตัวนึงแล้ว
เออกูบอกมึงหรอกว่ามึงจะมาดีใจกับกู โอ้พี่น้อง
นึกว่าเป็นพี่ว่าได้กุ้งเว้ย
เอาพี่บ้าได้กุ้งยังไงมึงเห็นมันหนึ่งสามตัวน่ะนะบักฆ่านี่แม่ห่วยมึงจับดีๆเลี้ยมันเข่าอันนั่นแม่
โอ้ย
เอาออกไปอีกแม่เอาเรียกกูออกไปแม่
มันไม่มีขาเหยียบ
เอาเรียกกูออกไกลๆจากม่องแม่ เอาเรียกกูไกลๆออกออกอีก โอ้ยกูเอ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยบักหนาไงกองเพ่นบักอื่นลืดบักอันลาดเอ้ย กูจมน้ำเลยบัน โอ้ย กูนายมึงอีหลีว่ะ
โอ้ย
มึงลอยน้ำมาเป็นบ่
เลยหยุดเลย
โอ้ยกูนายอีหลีว่ะ
มันคือเลิกก่อน
กระสามันมากุ้งมันกำลังนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยมึงหนีทางไหนมึงจะหนีไปหัวโมไปมึงจะมาอยู่ใกล้กู เอ้ยไม่ขึ้นลูก
มาไอ้มาไปอาบน้ำเปลี่ยนซูนเฮาไปซื้อกินเอาดีกว่าไม่ใส่บ้าบ้าบองบองคือปออะไร
โอ้ย
บ้าบ้าบ้างได้เห็นว่าถือปลาถือกุ้งเลยนะเห็นว่าตามืดบ่
กุ้ง กุ้ง
กุ้งคุณคุณบ่
กุ้งหมู่บ้านเขาเฮ็ดกินไปกุ้งหมู่บ้านเฮ็ดกินไป
บ่กุ้งคุณบ่ไอ้วะ กุ้งคุณบ่
ใส่กุ้ง
นั่นเด่นนั่นเด่
โอ้บอกตัวนี้ซื้อจอดดี้ตัวนี้ ว่าแล้วกุ้งตัวนี้กู
เอียง
จอดดี้ลูกแรก
มันเป็นอย่าง
อันนั้นซื้อหยัง
บอกนี่ซื้อออดี้
อ๋อ
โอ้ย
อีกตัวหนึง
อังเปา
อัง
โอ้ยเจ้ากุ้งข่อยมากินเองเลยนี่
กุ้งมึงยังได้กุ้งกู
กุ้งข่อยอะคักเลยนี่เบิ้งว่ะ
อุ้ย
กุ้งเขามีซื้อ
อันนี้ซื้อจอดดี้อันนี้ซื้อ
อ๋อดิ
ออดี้อันนี้ซื้อยังก็
อังเปา
อังเปา โอ้ โอ้
โอ้ยมึงหนีทางไหนมึงก็หนีเด้อบัวมึงหนีไป
จะเป็นลม โอ้ โอ้
ไป
โอ้
บักผากเอ้ย
โอ้ จะเป็นลม
หนี
โอ้ จะได้เอากุ้งลูกละคนมากินเลย โอ้
โอ้ย กูขวมมองก่อน มันลูกละ
โอ้ หมดแห้งเลย
กูบอกมึง กูบอกมึงกี่เคลียร์แล้วหือกี่เคลียร์แล้วมึงจะมาเล่น หือ
ลง
เฮ้ยมองกู
ลงมา
โอ้ย
ลงมา
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ผมกูแล้วล่ะ
เอาไหมเอาไหมลงมาไหมเอาไหม
ยังอีบัน
เอาไหมเบิ้งเบิ้งเบิ้งป่าป่าใหญ่พ่อสิบืน
ปลายัง
ป่าใหญ่สิบืนน่ะเนี่ยมันนั่น ไหนป่าใหญ่เร็ว
เดี๋ยวเต้
ป่าใหญ่สิบืน
อีหยังปลาอีหยังมึงจับได้ปลาเจ้
อ่ะ ตัวไงเลยเดี๋ยว
โอ้ย มึงบอกภาคเอ้ย
กูไง
ไป ป้ากูก็ตายแหม
เมื่อยแล้ว
โอ้ยพี่น้องเอามันหนีไปฝนบอกมันหนีไป
เอา
เอาพี่น้อง เดี๋ยวพอเยี่ยมกันได้กู้กันครับผม เล่นก็บอกหนาไงกองเพี้ยนมันเล่นอย่างเดียวคือเด็กหน่อยเนี่ยครับผมโอเคครับผม พอกันเพราะว่าพ่อเยี่ยมเลี้ยงอีหลีครับผมได้หลายตัวอยู่ครับผม โอเคครับผม